อย่าไปอยู่แค่ ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ด้วยลูก ก็ไปเลยพอบอกไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ก็ไม่มีขอบเขตไปเลยยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ไปเลย นั่นแหละมันจึงจะกลายเป็นไร้ร่องรอยล้างไปอีกเป็นมหากรุณาที่สมบูรณ์แบบ ดีๆนะบางคนก็จะไปวนเวียนอยู่แค่ตัวสรุปในสรุปอยู่อย่างนั้นแหละมันยังไม่ไปอ่ะมันไม่เต็มที่อ่ะ เนื้อหาจริงเนี่ยมันสรุปทิ้งตัวสรุปไงสรุปล้างตัวสรุปเอง สรุปล้างตัวสรุปเองสรุปทิ้งตัวสรุปเอง สรุปไม่ใช่การเอาในตัวสรุปเองเนื้อหาจริงๆของเขาเนี่ย แล้วมันก็เลยกลายเป็นไม่มีขอบเขตไปเลยทีนี้ไร้ร่องรอยล้างไปเลย ตามนั้น จะไปอยู่แค่ไม่ไม่ไม่ได้ยังไงเล่าสิ่งที่ไม่มีขอบเขตลูก มันอยู่แค่อะไรไม่ได้เลยอ่ะ แค่ว่างแค่ไม่ว่างก็ไม่ได้เออสิ่งที่มันไม่มีขอบเขต มันต้องเลยความหมายว่าว่างไม่ว่างไปแล้วไงลูกมันต้องเลยความเห็นว่าว่างไม่ว่างไปแล้วมันต้องเลยตัวรู้ว่าว่างไม่ว่างไปแล้วไง สิ่งที่มันไม่มีขอบเขตเนี่ย มันไม่ได้มาแค่รู้แค่ไม่รู้อะไร มันเลยรู้ไม่รู้ไปแล้วลูกเออ มันยิ่งกว่ารู้ไม่รู้ไปแล้วสิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ย ไอ้ตัวรู้ไม่รู้มันยังมีขอบเขตอยู่เลย ดังนั้นสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ก็เหมือนกันมันก็ไม่ได้อยู่แค่ไม่ไม่ไม่ลูกมันคือไร้ร่องรอยล้างสังสารวัฏไปเลย ไม่มีขอบเขตล้างสังสารวัฏไปเลย สรุปดีๆนะ อัพจนไม่รู้จะอัพยังไงแล้ว อัพจนเลยอัพแล้วอ่ะ จนกูก็ป่วยแล้วป่วยอีกอยู่นี่ I love you แล้ว I love you อีกอ่ะ I ไม่ไม่ยอมจากกูเลย ยังอยู่กับกูเหมือนเดิมเลย I เนี่ยมันรักกูมากเลย ถ้าเมื่อไหร่ I ไม่ love you ก็สวยเลยแต่เนี้ยมันไม่อยู่กับเราแล้ว I เลิกแล้ว ไปเลยลูกรวดเดียวเลยเออสิ่งที่ไม่มีขอบเขต เลยรู้ไม่รู้ไปเลยเลยว่างไม่ว่างทำความคิดไปเลยวางเลยว่างไม่ว่างทำความรู้สึกไปเลย ยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ไปเลยลูกเออยิ่งกว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวไปเลย ยิ่งกว่าหลงไม่หลงไปเลยลูกมันนอกเหนือทั้งหลงไม่หลงไปเลย ไอ้แค่หลงไม่หลงมันก็ยังแค่อยู่
Be deluded or not deluded, that is true and
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหลงไม่หลงไง
That isn't about deluded or not deluded.
สิ่งที่มันไม่มีขอบเขตเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับหลงไม่หลง มันไม่ได้มาแค่หลงไม่หลงอะไรลูกเออหลงไม่หลงมันยังเป็นทิฏฐิกำหนดอยู่เลย ยังเป็นทิฏฐิกำหนดอยู่เลย
Still about about of being
มันมีความหมายที่ไหนเราสรรพสิ่งอ่ะ
It's still only meaning that you
มันไม่มีความหมายอยู่แล้วไงว่าหลงหรือไม่หลง
to the delusion of the delusion.
มันไม่มีความหมายแม้กระทั่งตัวไม่มีความหมายเองอ่ะ แต่ในตัวศึกษาเนี่ยมันเป็นตัวที่เข้าป่าเข้ารกเข้าพงอย่างยิ่งเลย เข้าป่าช้าอย่างเดียวช้าอย่างเดียว
Learning something, trying to gain knowledge.
วนเวียนกับทิฏฐิความเห็นความหมาย ปรุงแต่ง
You are caught up, caught up with opinions, meaning,
มัวแต่หลงปรุงแต่งความเห็นความหมายมันเข้าป่าอย่างเดียว ป่าช้าอย่างเดียวก็ช้าไปเรื่อย
or the
ช้าด้วยทิฏฐิช้าด้วยความเห็นความหมายนั่นแหละ
opinion and meaning.
นั้นที่มันเดิมแท้จริงๆเนี่ยมันไม่มีความหมายแม้กระทั่งตัวไม่มีความหมายเอง
Has nothing to do with any meaning.
เดิมแท้จริงๆเนี่ยมันไม่มีแม้กระทั่งเดิมแท้เอง
Itself, original truth has nothing, even the original truth itself.
ไปเลยเออไม่มีขอบเขตไปเลย
We limit
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ลูก
something that's not related to either mind or not mind.
Without limit.
ไปแบบไม่มีขอบเขตนั่นแหละไอ้สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่
No limit. Not related,
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวก็ไปแบบไม่มีขอบเขตเลย
both related and not related without limit.
นั่นแหละมันจะกลายเป็นว่างล้าง
When it is empty out,
พร้อมกันไปเอง
empty out everything.
ต่อไปจะใช้บัญญัติสรุป ใช้บัญญัติสรุปหรือไม่ใช่บัญญัติสรุปก็เป็นเนื้อหาที่มันไม่มีขอบเขตอยู่ตลอดเลย เรียกว่าว่างล้างกันตลอด
To make a conclusion
เป็นเนื้อหาที่มันไม่มีขอบเขตกันอยู่ตลอดเลยไม่แค่นี้ไม่แค่นั้นไม่แค่อะไร ไปเลย ใช้บัญญัติสรุปหรือไม่ใช่บัญญัติสรุปก็เป็นเนื้อหาอย่างเงี้ยไปตลอดเลย
by everyone.
นะยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้ไปเลยลูกถ้าไปแค่ไหม้เดี๋ยวไปแค่ดับแค่ดอกเฉพาะมันก็แค่เฉพาะตรงนั้นอีก
Go beyond.
ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่มันเต็มที่ไว้ลูก มันจะได้ไม่แค่ดูแค่รู้ธรรมดา แล้วมันจะล้างไอ้ตัวดูธรรมดารู้ธรรมดาไปด้วย มันจะนอกเหนือไอ้ตัวดูธรรมดารู้ธรรมดาไปด้วยลูก พร้อมไปกับตัวรู้ที่มันมีอยู่นั่นแหละ พร้อมไปกับตัวดูเห็นที่มันมีอยู่นั่นแหละแต่มันจะล้างกันเอง สรุปล้างไปด้วยว่าสิ่งที่มันมีอยู่นั่นน่ะ มันมีแบบล้างกันไปเอง ไม่ใช่ว่าตัวรู้อย่ามีตัวดูอย่ามีตัวเห็นอย่ามีไม่ใช่นะ ถ้าอย่ามีก็อย่ามีตัวอย่ามีเองนั่นแหละเออ ไม่ใช่อย่ามีอะไร สรุปล้างไปพร้อมกับตัวดูตัวเห็นที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย พอไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันทีนี้มันก็นอกเหนือไอ้ตัวดูตัวรู้ที่มันมีอยู่ไปเอง นะถ้ามันเปิดไปแล้วเนี่ยทุกอย่างไปแล้วเนี่ย ไอ้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่รู้ท่านนุสติขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นกำลังของสมาบัติไปด้วย สมาบัติมันมีกำลัง กำลังในการดับล้างว่างล้างมันมีกำลัง ทุกอย่างของโลกก็คือไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปเออ สรุปล้างไปด้วย เดี๋ยวมันจะเป็นระบบของนิโรธสมาบัติชนิดโปรดไงแบบมีกำลัง เออไอ้ทุกอย่างของลูกเนี่ย คือ ไปแบบไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไป มันจะเป็นกำลังของนิโรธสมาบัติคือดับล้างไปแบบแบบมีกำลัง นั้นมันจะมีผลไงถ้าโปรดแบบมีกำลังมันก็มีผลกับสังสารวัฏมหาศาลเลย มันไปช่วยแบบมหาศาลเลย ไม่ใช่ว่าไม่มีขอบเขตแบบอะไรไปนะอะไรไป เดี๋ยวมันจะเหนื่อย ทำไปทำมาเคว้งคว้างลอยอยู่ในอากาศแล้วตัวอะไรก็ไม่รู้ อันนั้นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันเป็นเนื้อหาของการดับล้างสรุปการดับล้างนี่ขาดไม่ได้เลย ดับล้างไปแบบไม่มีขอบเขตไม่มีขอบเขตไปแบบดับล้างว่างล้าง นั้นสรุปล้างไปด้วยดีๆ กันเลื่อนลอย กันไม่ให้มันเคว้งคว้างสเปะสปะหรือว่าเลื่อนลอยแบบ แบบตัณหาอะไรฝักใฝ่ ไอ้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่แล้วลึกขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ยมันอานุภาพในการดับล้างมันจะคมชัดไง คมชัดในการดับล้างสรรพสิ่งขณะนั้นเลย ด้วยตัวเองมันจะคมชัดด้วยตัวเองเองอืม มันจะมีความชัดเจนแห่งการดับล้างเลยซึ่งตัวเองก็จะรู้ได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นลูกจะไม่มีขอบเขตไปอย่างไรก็ไปแบบไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไป อย่างเนี้ย มันก็คือดับล้างไป นิโรธดับล้างไป จะมองไปใกล้ไกลขนาดไหนกว้างไกลขนาดไหนก็แบบไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปมันจะชัดเจนในการดับล้างไปด้วยกันเลย ไม่ใช่ไปแบบอะไรไปไงเอออันนี้มันดับล้างไป มันแค่ดำริไปแต่ว่ามันการเนื้อหามันเบื้องหลังดำริคือมันดับล้างไปพร้อมกับการดำรินั้น เบื้องหลังให้การดำริไปเนี่ยมันคือการดับล้างไปพร้อมกับการดำริไปนั้น มันไม่ใช่แค่ไปอย่างเดียวไงมันดับล้างไปด้วย พอบอกว่าไม่มีขอบเขตไปนี่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันพร้อมกับที่ไม่มีขอบเขตนั่นแหละ คือมันดับล้างไปแบบไม่มีขอบเขต ไม่ใช่ไม่มีขอบเขตนี่อะไรไปไม่มีขอบเขตไปมันมีอะไรไปอ่ะมันไม่ได้ดับล้างไปแต่มันมีอะไรไปแล้วเดี๋ยวมันจะประกาศไปเคว้งคว้างในอากาศแล้วเนี่ย แล้วก็จะกลับมาหวาดหวั่นพรั่นพรึงลังเลกับตัวเองนะงงกับตัวเองแล้วทีนี้เอ๊ะกูปวดถูกหรือเปล่าเนี่ยใช้ได้หรือเปล่ามันจะเริ่มเป็นอย่างนั้น ดังนั้นในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยไปพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่าไม่มีขอบเขต ไปพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่าทุกอย่าง ทุกอย่างก็ไปแบบไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเลย ทุกอย่างก็ไปแบบไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันเลยอย่างนี้อย่างนี้มันคมชัดในการดับล้าง คมชัดในมหากรุณาจริงๆดีๆนะเพื่อความไม่คลุมเครือ ที่พูดเนี่ยก็ล้างความคลุมเครือให้เพราะบางคนก็ยังคลุมเครืออยู่ มันไม่ใช่บางคนหลายๆคนคุมอย่างนี้มันคุมอยู่นั่นแหละ มหากรุณายังไม่คล่องไง ไม่งั้นมันมันคงมันยังไม่มาถามเลย นี่ไอ้นั่น ไอ้ลักษณะนี้ทั้งหมดคำถามแล้วมันเป็นเนื้อหาที่ตรัสรู้ช่วยไปแล้วเนี่ย มันทุกอย่างคือมันแก้ไขให้หมดแล้ว ไม่ต้องเวชเชมากแล้วไม่ต้องหัวถั่วงอกแล้ว เนี่ยจะไม่มีขอบเขตกันอย่างไรก็ไปแบบไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปไม่ใช่อะไรไปไม่มีขอบเขต อย่างนี้มันจะดับล้างไปแบบไม่มีขอบเขต เออ ว่างล้างไปแบบไม่มีขอบเขต อืม ทุกอย่างไปเลยเออไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปพร้อมกันไป อย่าจ้องอย่าจ้องโปรดแต่คนอย่าจ้องโปรดแต่สรรพสัตว์
是故得
โลกธาตุพร้อมกันไปเลยลูกทุกอย่างเออ
作者说对众生要所有扶持
ดับล้างพร้อมกันไป
以心念积极扶持一起，
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่มันเต็มที่ไปด้วยกันกับทุกสิ่งทุกอย่างดีๆ
不不不的彻底的去对待所有一切，
ไม่เลยสิไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปเลยสิ
不为不不挽。